เราเล่นเกม Minecraft กันนะครับ มา นี่ ไปลองเล่น นะครับ ผมก็จะทำเป็นโหมด easy เลยครับ ไป นี่ โอเค นี่ ประมาณนี้ครับเกม Minecraft และที่จริงมันเป็นเกม Minecraft เถื่อนนะครับ นี่ทุกคนโหลดเกม Minecraft นี้มาเล่นเลยผมกำลังเล่นอยู่ที่อัดเนี่ย นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับนี่เกม แต่เกมตัวนี้ แต่ตัวนี้ทุกคนเนี่ยที่มันหมุนอยู่เนี่ย เห็นไหมที่มันหมุนหมุนอยู่เนี่ย ไป เอ้า เฉย ได้ไงวะเนี่ย ผมเล่นใน 1.14 นะครับ เฮ้ย ชื่อผมกลับแล้วโอเค ถ้าผมมีเพื่อนเล่นด้วยเดี๋ยวผมจะเอามาครับ เพราะช่วงนี้ช่วงโควิดก็เลยไม่อยากให้เพื่อนมานะครับ ที่เห็นก็คือน้าน้องนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมขอเช็คก่อนนะครับ อัดอยู่เปล่า แต่ผมอัดมา โอเคอัดอยู่ โอเค แต่หมู่บ้านเจอหมู่บ้านอีกแก ชอบเจอหมู่บ้านจัง เจอทำไมวะเนี่ย กันเนี่ย กระอย่างตามที่เห็นเบื่อมากเกม Minecraft นี้ เอาดีกว่าอะไร ดอกทานตะวัน แถวเยอะจัง โอ้โหของกองห่วยแต่ อันนี้เราเอาเป็นบ้านเราดีกว่า ก็ทำเป็นบ้านเราเลยดีกว่าตรงนี้ ขยายใหญ่โอเค ไหนรั้ว รั้ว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  เต่ารั้ว ป๊าป๊า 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 ป๊าป๊ารู้จักเกมไหมครับปะ นอนด้วยแม่
เขาหลับแล้วเบาๆ
โอเคโอเค
ไม่เบาๆ แม่ปวดหัวมาก
ตอนนี้นะครับ ไป ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ก็ได้นี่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 ขึ้นภูเขาโอเคขึ้นภูเขาเลยเอานิดมันยากบังหน้า เฮ้ย เอาโห เฮ้ย really แต่ บางคลิปผมก็ไม่ได้พูดนะครับ ว่าผม ไม่อยากพูด เหมือนคนอื่นก็ไม่อยากพูดนั่นแหละ ตรงนี้มันไม่ควรเป็นอย่างนี้สิ มันควรเป็น ไอ้นี่สิ เอ๊ะ ดูนี้ขึ้นหน่อย บ้าน ไม่อยากแต่งแบบนี้ ไม่ชอบสไตล์นี้ ชอบสไตล์แบบนี้ ห้องใต้รับ จะทำห้องลับปะ ลึกสักประมาณนี้แหละ ก็จะเป็นกล่องใส่เพชร ไม่กล่องนี้มันกระจอกต้องกล่องอีซี่ นี่ เพชรอยู่ จำนวนหนึ่ง เฮ้ย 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 กล่องฮินเชส เฮ้ย เย็ดเค เปิดเหมือนใส่เสื้อนี้เข้าไปอันเดียว เย็ดเค ถ้าพอกลัววอก เย็ดเค โอ้แล้วกูจะทำทางขึ้นแบบไหน อ้อแบบนี้ไง มันธรรมดาเกินไปแล้วจะขึ้นแบบมีแบบสไตล์ แต่ผมจะทำทางลงด้วย ทางลงก็ไม่ต้องทำมาก ทำไมผมพูดเร็วไม่รู้อะอยากพาก บันไดลิง อยู่ไหน บันไดลิงเฮ้โอเค อ่ะผมย้ำนะครับเผื่อบางคนอ่านไม่ออก อันนี้ชื่อว่าช่องสกายสโนว์ชาแนล นะครับ จะพูดบ้างไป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 โอ้ อย่าลืมนะครับตรงนี้มันหมู่บ้าน มันจึงได้แค่ไมค์ครับ ในชีวิตจริงก็ผมก็อยู่ในหมู่บ้านเหมือนกัน โอเค ทีนี้ผมก็จะวางบล็อกหิน จากนี้เธอจะไปไม่มีเกมไม่เกิด ไม่มีไม่ก็ว่าอยากให้รู้ไม่มีนะ ร้องเพลง ไม่ใช่ร้องเพลง ถูกแล้วร้องเพลงเล่น บล็อกหินมีสไตล์มีสโตนมีทุกอย่างมีทุกอย่างในใจ บล็อกหินบล็อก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  บล็อกบล็อก ห้องห้อง <laughs> ไม่ใช่ อันนี้มันหมา ห้องห้องเนี่ยมันหมา จะไปพูดหมาทำไมวะ น้องเขา น้องมันเป็นน้องของเขา ไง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  เลสตัวเลสตีนเลสโต เลสต่อยหน้า ไม่ใช่ มาทางนี้ ทีนี้ก็ปิดให้หมดเลย บล็อกหิน พูดง่ายๆบล็อก end stone ทุยไม่ใช่ ทุยไม่ใช่เออนั่นแหละ คนละอย่างคนละแบบคนละตุก ไม่อยากพากเสียง บางคลิปเขาไม่อยากพากเสียงแต่ผมอยากพากเสียง เข้าใจไหมคะผมอยากพากเสียง โอ้ชิตจะโอเชอยู่โบ ทุกคนมันไม่โอเค นี่ก็จะได้ เดี๋ยวก่อนนะ ผิดพลาดประการใดวะนี้ อะไรนี้ผิดพลาดประการใดนี้ ดูกันนะนี้ ผมตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยดีกว่าโอเคครับนี่ปิดได้เปิดได้ปิด เปิดปิดปิดเปิด ปิดเปิด เปิดปิดเปิด เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด นี่ครับแค่นี้ก็ได้ เลสโตนแล้วครับ นี่แบบนี้แบบนี้ ก็ทำกันง่ายๆนะครับนี่ ทีนี้ก็เข้าไป ง่าย ง่ายแสนง่าย <laughs> มานะครับแป๊บหนึ่ง